ผู้ใดไม่ปรารถนาดีตัวโตต่อตัวเองก็ แล้วไป อยากเป็นคน ยากคนลำบาก อยากเป็นคนทุกข์จนหนโลก ก็อยากไปทำไป ผู้ใดอยากดีอยากดีแล้วก็ต้องฝึกตน คนเราอยู่เฉยๆจะให้มันดีเองนะไม่ได้หรอก ถ้าอยู่เฉยๆมันดีเองนะ มันจะมีใครนะเป็นคนชั่วในโลกอันเนี้ย เราคิดดูให้มันดี คนชั่วในโลกนี้ ก็เพราะคนไม่ฝึกตน นั่นแหละ ปล่อยให้กิเลสตัณหา มันฉุดคล้าไป ตามความประสงค์ของมัน ตัณหามัน บังคับให้นอนก็นอนมันหมดคืน แถมกลางวันนอนอีก มันก็ไม่ได้อะไรแล้ว คนผู้นั้นนะ ได้แต่กิเลสสะสมแต่กิเลส ให้หนาแน่นขึ้นในใจของตน เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้นะ ลองสังเกตดู คนทุกข์คนจนนะมีเยอะแยะ คนพิกลพิการก็มีมากมาย คนที่จะร่ำรวยมั่งมี มีฐานะดีนั่นนะ มีน้อยเต็มทีนั่น เราสังเกตดูภายนอกก็ได้ แต่คนมันไม่ช่างคิดหรอก เห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากแล้ว มันก็เลี้ยวไปอย่างนั้นแหละ แทนที่จะน้อมมาคิด ว่าเพราะอะไรหนอมันถึงเป็นอย่างนั้น มันไม่เอามาคิดกัน เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ ตื่นตัวกันได้คนเรานะ ถ้าไปเห็นคนยากคนจนคนวิกลพิการแล้ว น้องก็มาคิดพิจารณา มันก็รู้ได้ ตาม ทัศนคติในทางพระพุทธศาสนานะ มันก็เป็นด้วยกรรม คือการกระทำ ของแต่ละบุคคล ผู้ใดเกียจคร้าน ไม่ทำความดีผู้นั้นก็ยากจนนะ ผู้ใดเบียดเบียนผู้อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ให้เสียองค์ะ อะไรหมู่นี้ กรรมนะมันก็ตามสนอง เกิดมาชาตินี้ก็เป็นคน ขี้กระจอกงอกง่อย เสียองค์ะ ร่างกายไม่สมบูรณ์ พูนสุขเหมือนอย่างคน ผู้ไม่มีกรรมไม่มีเวร อันนี้เราเห็นกันอยู่ดาษดื่น อย่างนั้น คนเราที่มันไม่มีสติปัญญานั่น ก็เพราะเหตุว่าไม่ฝึกตนอย่างว่านี่นะ เกียจคร้านในการศึกษาเล่าเรียน เกียจคร้านในการเข้าหาสมาคม ผู้มีความรู้ความฉลาดทั้งหลาย หาทางหลีกเลี่ยง ทำตัวเป็นคนธรรมดาสามัญ อยู่ไป เรื่อยๆไปอย่างนี้มันสบายดีนะ ไม่ต้องออกแรง เพราะว่าการศึกษาเราเรียนก็ต้องออกแรงเหมือนกัน การฟังหมู่นี่ ก็ต้องออกแรงนั่งฟัง นั่น อันหมู่นี้นะ มันเกี่ยวแก่การกระทำทั้งนั้นเลย ผู้ใดเกียจคร้านแล้วผู้นั้นก็ไม่ทำงานนะเป็นธรรมดา หน้าที่ของตน มีอย่างไรก็ไม่สน แอบอาศัยแต่ผู้อื่นนั่นแหละเป็นอยู่ คนเกียจคร้านนะ อะไรอะไรเพื่อนก็ทำให้ เพื่อนก็ทำความสะดวกให้ ตนเองก็คอยแต่จะล้างมือเปิบอย่างเดียว อย่างนี้แหละคนที่ เป็นเช่นนี้แหละเกิดมาในโลกนี้ มันจึงยากจนข้นแค้น แล้วก็ไม่มีญาติมิตรสหายไม่มีเพื่อนฝูง ช่วยเหลือเกื้อกูลในเวลาตนตกอับ มันจะมียังไงล่ะแต่ชาติก่อนตนก็ไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ได้ทำความดีให้ผู้อื่นได้พึ่งพาอาศัยบ้าง แต่ตัวของตัวเองก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้ เพราะมัวแต่เกียจคร้าน เห็นแต่แกหลับแกนอน อย่างนี้แหละคนเกิดมาในโลกเนี่ย มันยากจนข้นแค้นจนทรัพย์อับปัญญา มันก็เกี่ยวแก่การไม่ทำความดีนี่แหละ คนเราถ้าไม่ทำความดีแล้วมันก็หมุนไปทำความชั่ว มันอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก มันจะได้ยังไง กิเลสตัณหาอวิชชาน่ะมัน ว่าจะ ส่งเสริมมันให้มันเป็นใหญ่อยู่ในหัวใจแล้ว มันไม่ส่งเสริมให้ทำความดีหรอก มีแต่มันจูงไปทำความชั่ว นั่นแหละให้พากันเห็นโทษของกิเลสเหล่านี้ผู้ใด หวังดีต่อตัวเอง อย่า ไปคิดว่า กิเลสเหล่านี้มันจะไม่ทำอันตราย แก่ตัวเอง ถ้าไม่มีกิเลสเหล่านี้แล้ว คนเรานะมันก็พ้นทุกข์ไปได้ อันที่มันเป็นทุกข์อยู่เนี่ยเพราะ รู้อำนาจต่อกิเลสต่างๆดังกล่าวมานั้น เมื่อกิเลสมันจูงใจไปแล้ว มันก็ไม่อยากทำความดีละคนเราเบื่อหน่ายต่อความดี พอใจไปกะทำความชั่ว คนขี้คลานทำการงานมันก็ไป มั่วสุมกันวางแผนเป็นโจร ไปคอยแย่งเอาสมบัติผู้อื่นที่เขาหามา ได้แสนทุกข์แสนยาก ไอ้โจรในโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ มันเกิดจากคนเกียจคร้านทำการงานหนัก ไม่เอาเบาไม่สู้ นี่เห็นคนอื่นเขาหาได้มา ร่ำรวยขึ้นมานะก็ หาอุบายไปแย่งชิงเอา ดังนั้นโลกนี้มันจึงหาความสงบไม่ได้ คนเกียจคร้านมีมากเท่าไรโจรขโมยยิ่งมีมากเท่านั้น มันเป็นอย่างนี้ ถ้าคนมันคนขยัน มีมากเท่าใด โจรขโมยมันก็น้อยลง ก็เป็นอย่างนี้แหละ ในพระพุทธศาสนานี่ ก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าภิกษุสามเณรบวชเข้ามาแล้วเกียจคร้านไม่ทำความเพียร ไม่ศึกษาเราเรียนอย่างนี้นะ อรัชชีมันก็มีเยอะขึ้นไป อรัชชีแปลว่าผู้ไม่มียางอาย ล่วงธรรมล่วงวินัยได้ โดยไม่สะทกสะท้าน ไม่กลัวต่อกรรมชั่วที่ตนทำนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ อย่างนี้ ในสังเกตดู นั่นเนี่ยพระภิกษุสามเณร ถ้าเกียจคร้านทำข้อวัดปฏิบัติแล้วจะเป็นพระที่ดีเณรที่ดีไม่ได้เลย เหลวไหลทั้งนั้นเลย ขี้คร้านไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ขี้คร้านปัดกวาดวัดวาอาราม ขี้คร้านแม้แต่ไปบิณฑบาต อย่างนี้ ไปบิณฑบาตก็ขี้คร้าน ได้ไปอาศัยผู้อื่นกิน ในอย่างนี้นะมันจะไปทำความดีอย่างอื่นได้ยังไงอ่ะ ขี้คร้านทำความสะอาด ในที่นั่งที่นอน กุฏิ ที่ตนอยู่อาศัย หญ้า รอบๆกุฏิรกรุงรังก็ไม่หาทาง ทำให้มันสะอาดสะอ้าน อ้างว่าแต่ทำไม่ได้ผิดวินัย คนไม่มีปัญญามันก็จะไปทำได้ยังไงแล้ว คนมีปัญญาเขาย่อมคิดหาหนทางหาอุบาย นั่นนะ หาอุบายทำในสิ่งที่ควรทำ คนสิ้นคิด มันไม่สามารถจะแก้ไข สิ่งขาดตกบกพร่องต่างๆได้ ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวชเหมือนกันเลย ต้องคอยผู้อื่นนุ่นจูงไป ก็จงค่อยพอเดินไปได้ ถ้าผู้อื่นไม่จูงแล้วเดินด้วยลำพังตนเองไม่ได้เลย อันนี้ไม่ควรนะเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์มีความเพียรใหญ่ องค์มีความบากบั่นมั่นหมายทำความดีทุกอย่าง ใช้สติปัญญา ฝึกสติปัญญาให้เกิดขึ้น ตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ก็ดี ก็เมื่อพระองค์ไม่มีปัญญาพระองค์จะสร้างบารมี10 ประการนี้ให้มันเต็มบริบูรณ์ได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละเพราะพระองค์มีปัญญานั่นแหละ มันมีอุปสรรคมาขัดขวางไม่ให้บำเพ็ญบุญกุศล อย่างใดก็ใช้ปัญญาแก้ไข อุปสรรคเหล่านั้นให้มันลุล่วงไป ให้มันได้ทำบุญกุศลมันได้รักษาศีล สำรวมกายวาจาใจของตนให้บริสุทธิ์จากบาปจากโทษต่างๆ ล้วนแต่เป็นผู้ใช้ความคิดมีมันสมองทั้งนั้นเลย ไม่เฉพาะแต่เป็นพระโพธิสัตว์ แม้ผู้สร้างบารมี เป็นสาวกนี่ก็เหมือนกันแหละ ก็ต้องตั้งอยู่ในความหมั่นความขยัน ชอบความดีเกลียดความชั่ว มันถึงค่อยทำดีได้คนเรานะ ถ้าใจมันเฉยๆเรื่อยๆไม่ชอบความดีแล้ว มันก็ทำความดีไม่ได้เลย ถ้ามันไม่เบื่อหน่ายต่อความชั่ว มันก็ละความชั่วไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ต้องพิจารณาให้มันเห็น ก็ ผู้ใดไม่พิจารณาก็ไม่รู้ ไอ้ความชั่วมีอยู่ในตัวอย่างไรก็ไม่รู้ แม้ตนทำความชั่วไปอยู่ก็ไม่รู้ไม่เห็นโทษของมัน ไม่คิดว่ามันจะตามสนองตนให้เป็นทุกข์ ไม่ลำพึงเลย ถ้าคนลำพึงอย่างนั้นมันก็เว้นความชั่วได้สิ นั่นแหละ มันไม่คิดซ้ำเลยว่าในตัวของคนเรานั้นมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ ไม่คิดอ่านเลย คนบางคนนะ เพราะฉะนั้นมันถึงละความชั่วทำความดีไม่ได้ ถ้ามันคิดมาพิจารณาเข้ามาหากายหาใจนี่ มาเพ่งดูใจตัวเองนี่ สังเกตดูใจตัวเองเสมอไปอย่างนี้มันก็รู้ได้เลยว่า ใจของตนนี่มันยึดเอาความชั่วอะไรไว้ อย่างนี้มันรู้ได้นะ จะไปคอยแต่คนอื่นทักท้วง ตักเตือนจึงรู้ตัว อย่างนี้นะมันแย่คนผู้นั้นนะ ช่วยตัวเองไม่ได้สักหน่อยเดียว เขาเรียกว่ายืนบนเท้าตัวเองไม่ได้ ไปอาศัยยืนบนเท้าของผู้อื่น ไอ้อย่างนี้มันไม่สมควรนะ โดยเฉพาะเป็นนักบวชเนี่ย ตนเองเป็นผู้มีความคิดริเริ่มเบื้องต้นมาแล้ว มันถูกทางแล้วนะ ได้มีศรัทธาเข้ามาบวชมาเรียนอย่างนี้นะ บุญกุศลหนุนหลังมาดลบันดาลจิตใจแล้ว มันถึงได้มีศรัทธาแรงกล้า สละบ้านเรือนญาติมิตรพ่อแม่พี่น้อง เงินทองเข้าของมาบวช คิดดู แต่ขั้นเมื่อหนีจาก ความวุ่นวายภายนอกนั้นมาได้แล้ว มาอาศัยร่มเงาพระพุทธศาสนาเข้าไว้แล้ว ได้ อยู่สบายสบายแล้วก็เกียจคร้านแบบนี้นะเอาแล้ว ไม่ขยันขันแข็งทำความดี ไอ้อย่างนี้มันก็เจริญก้าวหน้าไปไม่ได้แล้ว บุญกุศลก็ไม่เจริญขึ้นในจิตใจ เพราะว่าผู้นั้นบวชเข้ามาไม่ได้ตั้งใจว่า จะบวชมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี บางคนก็เจตนา ไม่บริสุทธิ์มาบวช เกียจคร้านทำการงานภายนอกแล้ว ก็คิดว่าไปบวชเนี่ยจะไม่ได้ทำการงานหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน จะได้อยู่ร่มอยู่เงาสบาย ไอ้อย่างนี้เราก็หนีมาบวช พูดเช่นนี้แหละนักบวชเช่นนี้แหละ มันเกียจคร้านนะ ไม่เพียรไม่ยามละความชั่วทำความดี เพราะเจตนาเบื้องต้นนั้นมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว แล้วเจตนาในท่ามกลางในเบื้องปลายมันจะดีได้ยังไงอ่ะ ถ้าผู้ใดมีเจตนาในเบื้องต้นนะ เห็นโทษของกิเลสตัณหา เห็นโทษของความเกิดแก่เจ็บตาย อันนี้มันก่อทุกข์ก่อยากให้ดวงจิตอันนี้มากมาย จิตนี้จะเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในวัฏฏะสงสารนี่ ก็เพราะ กิเลสตัณหา เหล่านี้แหละมันสั่งสมไว้ในจิตใจซะมาก แล้วไม่เพียรละมันเลยอย่างนี้นะ เมื่อไม่เพียรละมันก็สั่งสมมันแหละนี่ มันเป็นอย่างนั้น สั่งสมมันมากๆเข้ามีอิทธิพลมันก็ ชักลากจิตใจไปทำความชั่ว ด้วยกายด้วยวาจา มันก็ไปอย่างนี้สายของกิเลสนะ มีอยู่ถมไปในโลกนี้นะ ผู้รู้อำนาจแก่กิเลสตัณหาเนี่ย ผู้ไม่รู้อำนาจแก่กิเลสตัณหานี่มีน้อยเต็มที ดังที่เราเห็นกันมาอยู่ทุกวันนี้แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องพิจารณาให้มัน รู้เรื่องราวชีวิตของตนเองนี่นะโดยแจ่มแจ้ง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อรู้เรื่องของตัวเองโดยแจ่มแจ้งแล้ว ผู้นั้นมันก็ละชั่วทำดีได้อย่างว่านั่นแหละ ขยันทำคนงามความดี ไม่เกียจคร้านเลย ถ้ามัวแต่เกียจคร้านอยู่หน่อยความชั่ว มันก็แทรกแซงเข้ามาอีกแล้ว ก็เป็นเหตุให้ทำชั่วพูดชั่วไป ชีวิตก็เหลวไหลไป <coughs> ดังนั้นแหละให้พึงพากันเข้าใจ วิถีชีวิตของตนของตน ไม่ใช่ว่า มันไม่มีศัตรูนะ ชีวิตนี่นะ มันมีกิเลสนี่แหละเป็นศัตรู คอยจองล้างจองผลาญ จูงไปแต่ทำความชั่ว เรื่องของ กิเลสนั้นเป็นอย่างนี้แหละ มันจะไม่จูงให้คนเราทำความดีเลย อวิชชาตัณหาเนี่ย มันจูงไปทำแต่ความชั่วนั่นแหละ คนเราอ่านแม้ความชั่วความดีนี่ก็ไม่ออกส่วนหลายนะ ตนทำความชั่วไปก็ นึกไม่ได้ ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความชั่ว นั้นมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ไม่คิดไม่คำนึงเลย ไม่ดำริในใจเลย มีแต่ทำมันไปตามอำนาจของกิเลส กิเลสมันจูงไปทำความชั่วอะไรก็ทำไปตามมัน มันจูงให้ไปฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาท ดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ก็ทำไปตามอำนาจแห่งความอยาก โดยไม่ได้ทบทวนเลย ว่าไอ้ตนอยากไปเช่นนั้นนะมันมีคุณหรือมีโทษ ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้านี่ไม่ได้คิดเลย ก้มหน้าทำมันไปตามหน้าของตัณหาอย่างนั้นแหละ ถ้าเป็นนักบวช ตนเคยล่วงสิกขาบทวินัย ข้อไหน ก็ล่วงอยู่นั่นแหละ ไม่มีการสำรวมระวัง แล้วอย่างนี้มันจะเจริญด้วยบุญด้วยกุศลได้อย่างไรอ่ะ เพราะว่า ใจมันน้อมไปทางกิเลสบาปธรรม มันพอใจไปในกิเลสบาปธรรม แล้วจะให้บุญมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่ะ นั่นแหละพิจารณาดูให้ดี ถ้าผู้ใดพิจารณาเห็น อย่างว่านี่แล้วว่ากิเลสมันเป็นศัตรู ต่อตนเองจริงๆ เห็นแจ้งประจักษ์ด้วยปัญญาของตนเองแล้ว ผู้นั้นก็จะไม่เลี้ยงกิเลสไว้ จะพยายามขจัดมันออกไปเรื่อยๆ จนความจะหมดจะสิ้น ปฏิบัติไป ฝึกตนไป จนกลัวว่ามันฝึกไม่ได้ อ้าวมัน เดินไม่ได้ก็นั่งมันนั่งไม่ได้ก็นอน นอนอยู่ก็ภาวนาอยู่ มีอุบายแยบคายสอนใจตัวเองอยู่ ไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงก็ดี ก็จะไป ดิ้นรนแต่ หวั่นไหวไปตามแต่ทุกขเวทนาอยู่นั้น ไม่อดกลั้นทนทานต่อทุกขเวทนามันก็พิจารณาอะไรไม่ออกแล้ว ไม่มีอุบายอะไรแล้ว ดังนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงเราต้องอดทน ต้องอดกลั้นต่อทุกขเวทนา เมื่ออดกลั้นต่อทุกขเวทนาได้ มันก็มีอุบายแยบคายสอนจิตอันนี้ให้รู้เท่า ทุกขเวทนาต่างๆได้ มีนักบวชนอกพุทธศาสนาไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า อะไรเป็นภัยใหญ่ของโลก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกข์แลเป็นภัยใหญ่ของโลก หมายความว่าเป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกนั่นแหละ นี่ บุคคลจะพ้นภัยนั้นได้ด้วยอาการอย่างไร พระองค์เจ้าทรงตรัสตอบว่า บุคคล จะพ้นจากภัย ทั้งหลายเหล่านั้นได้ด้วยละอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ถ้าละความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี้ลงแล้ว เมื่อใดนั่นแหละถึงจะพ้นจากภัยเหล่านั้น เพราะว่า ภัยทั้งหลายคือความแก่ความเจ็บความตาย มันเกิดมาจากความเกิด เมื่อมันไม่เกิดเป็นขันธ์ห้านี้แล้ว มันก็ไม่มีแก่มีเจ็บมีตาย แต่ในเมื่อคนใดยังหวงขันธ์ห้านี้อยู่ตราบใดแล้วก็ มันก็ทำทั้งกรรมดีกรรมชั่วใส่ตัว กรรมดีกรรมชั่วก็ นำไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ไปอย่างนั้นแหละ ให้พิจารณาดู แล้วเกิดที่ไหนแล้ว แล้วพิจารณาดูว่าได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรนะ มีแต่ไปเกิดเสวยผลบุญผลบาปที่ตนทำมาแล้วหมดบุญหมดบาปแล้วก็ตายไป เท่านั้นแหละคนไม่ทำความดี มันเป็นงั้น คนทำความดีแล้ว เกิดไปชาติใดภพใดแม้จะยากลำบาก อย่างไรก็ต้อง อุตส่าห์ทำความดีให้เกิดให้มีขึ้นในตน ถ้าผู้มีอินทรีย์แก่กล้าเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารเนอะ ภาวนาละอุปทานในขันธ์ห้านี่ เสมอเสมอไป ภาวนาน้อมจิตปรง สังขารลงไปปรงขันธ์ห้าลงไว้ตามสภาพของมัน มันจะแปรปรวนไปไหนก็แล้วแต่มัน ใจเราจะไม่หวั่นไหวไปตามมัน มันจะทุกข์ทนได้ยากลำบากอะไรก็ตามมัน เราจะไม่ทุกข์ทนได้ยากไปตามมัน เราจะทำความรู้เท่าทุกข์เหล่านั้น ถ้าเป็นผู้มีอุบายแยบคายอย่างนี้นะ ความทุกข์มันก็ต้องเบาบางออกไปจากจิตใจนะ เพราะมันเพียรละอุปทานนี่ความยึดถือ มีอุบายแยบคายสอนใจตัวเองเรื่อยไป ถ้ารู้ว่าบุญของตนยังน้อยอยู่นี่นะ ก็หาอุบายแยบคายสอนใจของตนให้ชื่นชมยินดี ในการทำบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทางไหนมันจะก่อให้เกิดบุญกุศลนะ เราก็ทำลงไปทั้งนั้นแหละ ทางใดมันเป็นทุกข์เป็นโทษเราก็เว้น เรื่อยไปอย่างนี้นะ อย่างนี้แหละจึงเรียกว่า เป็นผู้อยาก จะพ้นทุกข์ภายในวัฏสงสาร มีความเกิดเป็นต้น เหล่านี้โดยแท้จริง เมื่อเป็นเช่นนี้นะเราจะไปลังรอทำไม ในเมื่อความทุกข์มันมีอยู่แท้ๆอยู่ที่กายที่ใจเนี่ย ทุกข์กาย ก็เพราะกายนี้มันไม่เที่ยง บุญกุศลที่มาตกแต่งกายนี้ก็ไม่เที่ยงบาป ที่มาตกแต่งกายนี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เมื่อไม่ท่วงและไม่เที่ยงแล้วมันก็แปรปรวนกระทบกับจิต จิตไม่รู้เท่าจิตก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก ถ้าจิตรู้เท่าแล้วมันก็ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน เอาทุกข์ใจแบบนี้ทุกข์ใจก็เพราะไม่รู้เท่าขันธ์ห้าอย่างว่านั่นแหละ เมื่อไม่รู้เท่าขันธ์ห้าแล้วมันก็สร้างกิเลส1,500ตัณหา108ให้เกิดขึ้นในจิตใจนี่ กิเลส1,500ตัณหา108มันก็รบกวนจิตใจ ให้อยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุด ถึงก็ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นไป สร้างกรรมสร้างเวรใส่ตนเองไป อันนี้แหละเรียกว่า ผู้ไม่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารนะ ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ ภาคเพียรพยายาม พิจารณาให้มันเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารให้ได้ ทำไมเช่นนั้นแล้วมันจะไม่หมุนเข้ามาปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนานี่หรอก ก็จะเป็นคนเจ้าทุกข์ล่ำไปอยู่นั่นแหละ ดังแสดงมา